สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินซาฟารีนะครับ หัวหินซาฟารีก็ตั้งอยู่อำเภอหัวหินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ ถ้าเราขับรถมาเองนะครับ จากสนามบินหัวหินเราใช้ระยะทางเพียงแค่ ยี่สิบหก กิโลเมตรก็ถึงหัวหินซาฟารีแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องรบกวนเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ที่จอดรถที่นี่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ถ้ามาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าหัวหินซาฟารีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปซื้อตั๋วเข้าชมพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ขายบัตรเข้าชมด้วยครับผม และยังมีโต๊ะรับรองลูกค้านะครับ หรือโต๊ะให้เรานั่งพักนั่งรอตรงนี้เพียบเลยนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็เป็นโคมไฟไม้รูปร่างคล้ายๆสุ่มไก่เลยนะครับผม แต่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ราคาบัตรเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่จะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเด็กก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หลังจากซื้อบัตรเข้าชมเสร็จนะครับ เขาก็จะให้ใบเสร็จแบบนี้มานะครับ พร้อมกับให้ตารางการแสดงของสัตว์ชนิดต่างๆมาพร้อมกันเลยนะครับผม และเขาก็ยังให้สติกเกอร์แบบนี้มาด้วยนะครับ สติกเกอร์นี้นะครับทำหน้าที่เหมือนบัตรเข้าชมครับผม เวลาเราไปสถานที่ต่างๆของทางซาฟารีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราผ่านประตูเข้าไปเลยครับผม ให้เพื่อนๆติดที่บริเวณเสื้อแบบนี้เลยนะครับ ที่ด้านหลังจุดขายบัตรเข้าชมนะครับ ก็มีห้องน้ำให้บริการด้วยครับผม ที่นี่มีคาเฟ่ที่สามารถนั่งชมม้าลายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยนะครับ คาเฟ่จะมีชื่อว่าคชาคาเฟ่นะครับ ก็จะมีขายทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลยครับผม เดินไปตามทางนี้ก็จะเจอกับคาเฟ่แล้วนะครับ บรรยากาศก็ช่างร่มรื่น แล้วก็ให้ความรู้สึกเย็นสบายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราไปดูบรรยากาศภายในคาเฟ่กันก่อนนะครับ คาเฟ่ที่นี่ก็ตกแต่งสไตล์ไม้ๆป่าๆนิดนึงนะครับ ก็ตามคอนเซ็ปต์ของสถานที่นะครับผม ส่วนอาหารนะครับจะเป็นประเภทอาหารจานด่วนนะครับ แล้วก็จะมีชากาแฟนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้ขายด้วยครับผม ไปชมบรรยากาศภายนอกคาเฟ่กันบ้างนะครับ ระหว่างที่เรารอเครื่องดื่มนะครับ เราก็สามารถมาชมม้าลายตรงนี้ได้ครับผม ในจุดนี้ก็ยังสามารถถ่ายรูปได้อีกหลายมุมเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ ขนาดเรายังไม่ได้เข้าไปในสวนสัตว์นะครับ ก็มีมุมถ่ายรูปให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เครื่องดื่มแรกที่เราสั่งมาก็คือเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ เขาจะใส่มาให้ในรูปแบบกระป๋องแบบนี้เลยนะครับ ส่วนกระป๋องนี้ก็คือคาปูชิโน่เย็นนะครับ กระป๋องสุดท้ายนี้จะเป็นโกโก้เย็นนะครับผม แพ็กเกจเขาก็ดูแปลกตาดีนะครับ ส่วนใหญ่คาเฟ่อื่นๆก็จะมาในรูปแบบแก้วใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะครับ เรายังมีเวลาอยู่อีกสักพักเลยนะครับ ก่อนที่จะมีการแสดงโชว์เสือชุดแรกนะครับ เราเลยจะพาเพื่อนๆข้ามไปเดินเล่นในฝั่งสวนเสือกันก่อนนะครับ จะไปยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นให้กลับมาตรงลานจอดรถกันก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมองตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในทางนี้ได้เลยนะครับ ภายในนี้ก็จะมีทั้งกรงเสือและกรงนกนะครับผม กรงนี้จะเป็นเสือโกลเด้นหรือเสือทองคำนะครับ เขาก็จะมีสีขาวเคลือบทองนะครับ ซึ่งเป็นสีที่เกิดจากความผิดปกติของยีนด้อย สามสิบ สายพันธุ์รวมกันเลยนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นสีที่หายากมากๆในโลกนี้เลยนะครับผม ส่วนกรงนกก็มีอยู่หลายกรงเช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนกขนาดกลางนะครับ เช่นนกเงือกและนกกกครับผม น้องๆเขาก็มีสีสันที่สวยงามไม่แพ้เสือเช่นกันนะครับ พอเราเดินมาตรงนี้นะครับ เปเปอร์คุงก็บอกว่าเห็นเสืออยู่นอกกรงด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นเสืออะไรครับผม
ปลากระเป๋าวันนี้เลยนะคะ จ้า
ก็จะเป็นจุดให้ถ่ายรูปกับน้องเสือชีต้าตัวเป็นๆเลยนะครับเพื่อนๆ
หนึ่งสองหนึ่งสองโอเคค่ะ
คุณผู้หญิงได้เดี่ยวไหม
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะครับ ก็ใกล้ได้เวลาโชว์เสือรอบแรกพอดีเลยครับ จุดที่มีการโชว์เสือนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับน้องเสือชีต้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นเวทีที่อลังการแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เรามานั่งกันได้แค่แป๊บเดียวนะครับ คนก็เยอะเลยครับเพื่อนๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาแสดงโชว์เสือพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม ไปกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค มาพบกับน้องเสือโคร่งขาวนะครับและน้องเสือโคร่งลายพาดก่อน น้องนาครีอันดับสอง น้องไทก้าและตัวสุดท้ายท้ายสุดของเราครับ น้องยาย่าโอเคสตาร์ทโชว์ครับ เรดาโอเคอาโลเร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 โอเค number two อาโลเรเรเร เอวะอา อาเอวะเอเอโร อาเอวะอา โอเคขอเสียงปรบมือกับน้องเอวะ เชว่า Let's go เชเชว่า ว่า Let's go Let's go โอเค ขอเสียงปรบมือกับน้องเรซ่าและน้องนาครับน้องนานาอีกนิดจ้าอีกหน่อยครับใกล้จะถึงจุดหมายกันแล้วโอเคขอเสียงปรบมือกับน้องนานาครับสุดยอดอาจะมาเริ่มต้น ว้าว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 ขอเสียงปรบมือกับ ยาไปยาไปฮะ ว้าว โอเคขอเสียงปรบมือกับน้องยาย่าและน้องนาทีครับ โอเค thank you bye bye ขอขอบคุณนะครับผู้สิงห์นะครับและท่านผู้ช่วยนะครับ
ดูโชว์เสือเสร็จนะครับ ก็ถึงเวลาโชว์ช้างพอดีครับ ระหว่างทางก็เกือบล้มอีกแล้วครับผม ก็เดินกันระวังนิดนึงนะครับ ผมนี่เดินสะดุดเกือบทุกคลิปเลยนะครับ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูการแสดงช้างกันต่อเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม
เดิน มาเลยครับอาลิงช้างกลางป่านำมาหัดสารพัด โก้ เดินไม่เดินเดินไม่เดินเดินเลยพระโมสองคะแนนไปแล้วครับนิวเยียร์ มาดูครับน้องดาโบดอกสุดท้ายแล้ว action go เดินไม่เดินเดินเดินพระโบ ยอมครับเอาจนได้ครับดาโบเอาเลยครับ Two one up เป็นรูปต้นไม้นะครับสวยงามกันเลยทีเดียวครับบรรดาท่านผู้ชมจ๋าเอาละเออไม่เจอนะปลอดภัยแน่นอนข้ามเลย ขามาแล้วขาหน้าขามานิวเยอร์ว่ายังไงขาหลังโปรแม่โปรปลอดภัยครับขอเสียงปรบมือกับน้องยูนี่นิวเยียร์ครับ ดาโบตั้งหลักตั้งดาววิ่งเข้าไปจะทำซัดเข้าไปครับโบใส่เต็มข้อเลยลูกนี้แต่ยังไม่ตรงประตูครับเท้าซ้ายซัดโอ้ลูกนี้น่าเสียดายครับนิวเยียร์วิ่งเข้าไปยัดเสียบเต็มข้อเท้าเรียบร้อยครับโอ้ชนเสาข้างไปครับ ดาวดิแอคชั่น โต้เข้าไม่เข้าเข้าได้ครับโอ้ไม่เข้า โก้เข้าไปเข้าตาโบลูกนี้พระโอไม่เข้าครับลูกนี้น่าเสียดาย โก้เข้าไปเข้าเข้าไปพระโอไม่เข้าครับลูกนี้น่าเสีย ดูกับช้างเล่นฮูลาฮูปได้เป็นเศษสตุ้งสตังค์นะครับแบงค์สิบเก่าๆแบงค์ยี่สิบขาดนะครับอยากจะให้รางวัลน้องช้าง ขอเสียงปรบมือเปรียบเสมือนมาลัยคล้องคอให้กับน้องช้างและคล้องคอให้กับผู้ขับขี่นะครับ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพาไปด้านหลังเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ทางนี้เลยครับ ทางนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปกระจายให้เสือด้านหลังด้วยนะคะ ตามทีมไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ออกมาจากโชว์ช้างนะครับ ก็เจอน้องที่เขาขายไม้สำหรับให้อาหารเสือพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามเปปเปอร์คุงไปให้อาหารเสือกันเลยนะครับผม เสือที่นี่ค่อนข้างที่จะกินเก่งมากเลยนะครับ ยื่นไปให้กี่ไม้ก็กินหมดทุกไม้เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็สงสัยว่าน้องจะกินอิ่มแล้วนะครับ ยังมีกรงเสืออีกหลายกรงเลยนะครับ ที่เรายังไม่ได้เดินดูกัน เดี๋ยวน้องเขาจะน้อยใจนะครับ เราเลยต้องไปเดินดูกันสักหน่อยครับผม กรงนี้ก็จะเป็นเสือโคร่งเบงกอลนะครับ ลักษณะของเสือโคร่งเบงกอลนะครับ ก็จะมีสีเหลืองปนเทาเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีลายสีดำพาดกรตลอดตัวเลยครับผม ที่จริงในสวนเสือนี้นะครับ ยังมีทั้งเสือและนกอีกมากมายหลายชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้ให้เพื่อนๆมาดูด้วยตัวเองดีกว่าครับผม แล้วตอนนี้เราจะกลับไปทางฝั่งซาฟารีนะครับ เพื่อที่จะไปดูสัตว์ชนิดอื่นต่อไปครับผม ตรงนี้ก็มีป้ายบอกทางด้วยนะครับ ที่จะพาเราไปดูสัตว์ชนิดอื่นครับผม ด้านหน้าเรามีร้านขายของด้วยครับ ร้านนี้จะมีขนมนะครับ แล้วก็มีของฝากต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผม มีแก้วน้ำรูปสัตว์ต่างๆแบบนี้ขายด้วยครับผม และยังมีไส้กรอกแล้วก็น้ำดื่มขายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันต่อเลยนะครับ ด้านหน้าเรามีนกเกาะอยู่ที่พุ่มไม้หนึ่งตัวด้วยครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับเจ๊เอ๋มาแล้วนะขออนุญาตใช้ต้นหน่อย กอดต้องหน่อยนะ อ่ะยิ้มหวานลง เอ๊ตาคุณแม่หน่อย พอคุณแม่คุณแม่ น้องมังกรนะครับ
รูปเหล่านี้ของเพื่อนๆนะครับ จะได้เห็นอีกทีตอนเพื่อนๆจะกลับออกจากซาฟารีนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกับนกที่เป็นเป้าหมายของเรากันก่อนนะครับ น้องเขาก็อยู่นิ่งมากๆเลยนะครับ และยังมีนกอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่อยู่บนพื้นแล้วก็ก้อนหินครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวนี้กันนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับตัวนี้ ตรงนี้ก็มีสีขาวอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อยู่กันเป็นแก๊งเลยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราเห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนั่งอยู่กับลิงด้วยครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ
ยิ้มด้วย
และตรงนี้ก็เป็นจุดให้ถ่ายรูปกับลิงชิมแปนซีนั่นเองครับผม
ยิ้มไม่ดีตัวตรงๆนั่งอ่ะนั่งตัวตรง เอ็กบอกน่ารักด้วย น่ารักท่าไหนน่ารักอ่ะ โอเค
ที่นี่ก็ยังมีสัตว์ให้เราดูอีกหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตามป้ายนี้กันเลยครับ ถ้าเราเดินตรงไปนะครับ ก็จะเป็นจุดให้ขึ้นขี่บนหลังช้างนั่นเองครับ ส่วนถ้าลงบันไดด้านขวามือนี้นะครับ จะเป็นจุดโชว์จระเข้และงูครับผม เดี๋ยวเราจะลองพาเดินไปดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดบริการขึ้นขี่หลังช้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะขี่ช้างนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผม ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆลงบันไดไปดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ค่อยๆลงบันไดกันมานะครับเพื่อนๆ ระหว่างทางที่เราเดินไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีแต่ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มมากๆเลยนะครับ ให้ความรู้สึกที่สบายตาแล้วก็สบายใจมากๆเลยครับเพื่อนๆ ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่ตรงซ้ายมือนี้ด้วยครับผม เดินออกมาจนสุดทางนะครับ ก็จะเห็นรูปปั้นสีเขียวๆอยู่ด้านหน้าเหล่านี้นะครับ นั่นคือรูปปั้นจระเข้นะครับ ถ้าเรามาถึงจุดนี้แสดงว่าเราถึงจุดที่เขาโชว์จระเข้แล้วก็โชว์งูแล้วนะครับ งูที่อยู่บนป้ายนี้นะครับ เขาก็ทำเสมือนงูจริงเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ด้านซ้ายมือของป้ายเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีบ่อจระเข้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันสักหน่อยนะครับ เดินเลยบ่อจระเข้มานะครับ ก็จะเป็นจุดเลี้ยงช้างแบบนี้นะครับ หรือเป็นบริเวณที่เรามองลงมาจากจุดขี่ช้างนั่นเองครับผม ช้างตัวนี้ก็กำลังเต้นโชว์ใหญ่เลยนะครับ สักพักหนึ่งก็มีลูกช้างเดินเข้ามาเล่นกับเราด้วยนะครับ เป็นลูกช้างที่น่ารักมากๆเลยนะครับ สงสัยน้องเขากำลังเหงาแล้วก็หาเพื่อนเล่นพอดีเลยครับผม และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบนะครับ ใกล้จะถึงเวลาโชว์จระเข้รอบสองพอดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับไปดูจระเข้กันก่อนนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ มีคนสนใจมาดูโชว์จระเข้กันเยอะเลยนะครับ โชว์จระเข้ก็จะเป็นโชว์ที่หวาดเสียวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาโชว์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโชว์พร้อมกันเลยครับผม
ครับคุณหมอทั้งสองท่านลงสู่ลานโชว์เป็นที่เรียบร้อยขอเวลาสักครู่เดียวนะครับให้คุณหมอทั้งสองท่านไหว้ครูรำลึกถึงครูบาอาจารย์สักครู่เดียวครับ สองท่านไหว้ครูทำพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อยกันแล้วไม่รอช้าไม่รอนานครับตัดสินใจก้าวลงสนามก้าวลงสู่บ่อทำการวิ่งน้ำขึ้นสู่ลานโชว์วิ่งน้ำขึ้นสู่ลานแสดงกันซะก่อนครับ เอาละครับคุณหมอทั้งสองท่านเราลงสนามเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วครับวิ่งน้ำขึ้นสู่ลานโชว์ครับอ้าวยกน้ำพื้นให้ทำการแสดงได้ราบรื่นกันซะก่อนนะครับอาเดี๋ยวเราไม่ใจจิ้งจกไม่ใจตุ๊กแกเอาละครับเดี๋ยวการจับจระเข้หรือล่างจระเข้นะครับผ่านการฝึกมาแล้วนะครับ เอาละครับคุณหมอเราพักเลือกจระเข้กันซะก่อนซะก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณหมอและจระเข้โอ้ใจเย็นๆครับระวังแขนระวังขาดีนะคุณหมอจระเข้ไม่ใช่จิ้งจกไม่ใช่พร้อมมาดูกัดไม่กัด ดู อ๋อน่ารัก ไม่กัดน่ารัก โช บอกว่าน่ารักน่ารักอยู่เลยขาดไปแล้วขาดไปแล้ว ขาด ไม่เสื้อยังไม่ขาดครับเพราะเสียงปรบมือพลีครับ เวลาจระเข้กินอาหารพวกเขาจะเปิดเพดานลิ้นอย่างนี้ครับ และก็จะค่อยๆกลืนเข้าไป กลืนเข้าไป อีกนิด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 ขาดไปแล้วแขนขาดขาดขาดเสือยังไม่ขาดครับขอเสียงปรบมือพลีครับ
หลังจากที่เราดูโชว์จระเข้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูโชว์งูกันต่อเลยนะครับผม ซึ่งอยู่ติดกับที่เขาโชว์จระเข้เลยนะครับ ในกล่องนี้ก็น่าจะเป็นกล่องใส่งูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโชว์งูกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ
นอนกันด้วยครับ ครับ มากันแล้วครับวันนี้นะครับงูชนิดแรกของเรานะครับนำออกมากันแล้วนี่ครับเขาเรียกกันว่างูอะไรครับ นี่แหละครับเขาเรียกกันว่างูเห่านะครับนี่เขาเรียกกันว่างูเห่าดอกจันครับอสรพิษร้ายแรงกันทีเดียวนะนี่ก่อนดูจังหวะนี้เด็กครับวันนี้ครับตั้งชูคอขึ้นมาครับรอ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 ครับหนูครับแห่แม่เบี้ยขึ้นมากันซะก่อนนะครับเอาละครับวันนี้ครับดูการแสดงโชว์งูครับวันนี้ครับไม่ต้องกลัวครับคุณพี่จ๋าการแสดงโชว์งูของเราเข้ามาเลยครับไม่เป็นไรครับ <laughs> เอ้าดูจังหวะนี้นะครับเอ้า ทางนี้ หลอกล่อเข้าไป โนแบตเตอรี่ครับผ่านหมดเลยครับได้ได้บาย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  ไปไหนไปไหน ไม่ต้องกลัวครับยังอยู่เฮ้ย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 ยังหลบได้ครับเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเอาดีๆครับไอ้ เฮ้ยไปแล้ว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 ลูดลงมาจับปากครับเป็นที่เรียบร้อย จับง่ายเนาะจับงูนี่ โอ้โหนะครับน้องๆหนูๆเห็นแล้วอย่าไปจับเหมือนอาจารย์เลยอันตรายถึงชีวิตนะจ๊ะ อ่ะวันนี้อาจารย์อยากจะให้ลองจับลองสัมผัสดูครับเนื้อหนังมังสาของน้องงูเห่าจับได้เขาบอกว่าจับแล้วครับจะมีโชคครับลองจับลองสัมผัสดูเลย นะครับเขาบอกว่าจับงูแล้วจะมีโชคโชคโชคครับวันนี้จะได้โชคใหญ่โชคอะไรครับวันนี้จับเลยครับสัมผัสดูเลย แอะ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 จับจับจับดู น่า จับได้ครับโอเคอ่ะเจ็บก็ตัวนะครับและก็แกล้งตายเป็นนะครับงูชนิดนี้ดูจังหวะให้ดีครับอาจารย์รอง อ่าได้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 เอองาน เฮ้ยชัยยะชัยโย ได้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  รับเป็นที่เรียบร้อยอ่ะอยากจะลองจับลองสัมผัสดูกันได้เลยจับเลยจับเลย โอเคครับเจ็บครับไปครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆกับหัวหินซาฟารีแห่งนี้ครับผม ผมว่ามันทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ และยังได้ใกล้ชิดกับสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะครับ พร้อมทั้งมีโชว์ดีๆหลายโชว์ด้วยครับผม เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายนะครับ